แบบนี้จ้าใส่ลงไปเลยนะคะ แล้ววันนี้สุดพิเศษก้อยจะขอเติมคนจ้ะเร็วๆแรงๆค่ะ นะคะ แล้วก็ขยำแล้วก็โรยลงไป จะแนะนำให้โรยตอนที่เรา มันเซ็ตตัวแล้วนะ
อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดเทคนิคดีๆ ในการทำเค้กขนม และเบเกอรี่ต่างๆ ในทุกๆวันค่ะ
ชีสเค้กนะคะเป็นอีกขนมหนึ่งที่ไม่ต้องใช้เตาอบนะคะ มีส่วนผสมเพียงแค่ 5-6 อย่างนะคะ เป็นอีกหนึ่งขนมที่ก้อยเนี่ยชอบกินมากๆ เพราะว่า 1ทำง่าย 2ทำเสร็จสามารถเสิร์ฟได้เลยนะคะ ก็คือกินตอนนั้นได้เลยนะคะ ไม่ต้องเซตตัวอะไรมากมายเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาทำชีสเค้กขนมที่ไม่อบแล้วก็ทำง่ายใช้เวลาประมาณ 10 นาที จะเป็นยังไงเราไปดูกันนะคะ มาวัตถุดิบที่เราจะใช้เนี่ยโอ้โหหาได้แบบว่าง่ายมากขออนุญาตใส่ถุงมือ เพราะว่าวันนี้เรามีผลไม้ด้วยเนาะแต่ถ้าเกิดไม่ใส่ผลไม้ก็ได้นะคะ เราก็จะมาดูในส่วนของวัตถุดิบ วันนี้นะจะมี 1 2 3 4 5 6 อย่างนะคะ 6 อย่างเท่านั้นนะคะ Amazing มากแล้วสามารถทำชีสเค้กเนี่ยออกมาได้อร่อยที่สุดนะ วันนี้เราจะเน้นทำขนมที่แบบว่าทำง่ายรวดเร็ววัตถุดิบที่มีน้อยนิดมากนั่นก็คือเป็นแค่ 6 อย่างนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายทีละอย่างเลยนะ 1 มีน้ำตาลไอซิ่ง และก็คุกกี้แบบสำเร็จนะคะครีมชีสนะคะฟิลาเดลเฟียอันนี้เราใช้เป็นตัวนี้นะที่ก้อยเนี่ยชอบใช้ประจำนะวันนี้เราจะใช้เป็น 150 กรัมนะแพ็กเกจที่เมืองไทยมันจะไม่ใช่เป็นแบบนี้นะคะ แต่ให้เราจำชื่อว่าฟิลาเดลเฟียตรงนี้นะคะ จากนั้นก็จะเป็นกรีกโยเกิร์ตตัวนี้มันเป็น 170 กรัม กรีกโยเกิร์ตเนี่ยมันจะเป็นโยเกิร์ตธรรมชาติ มีเปรี้ยวอย่างเดียว วันนี้เราจะใช้เป็นแอปริคอตหรือใครที่ไม่มีก็สามารถใช้เป็นผลไม้ชนิดอื่นๆก็ได้ ในปริมาณที่เท่ากัน จากนั้นที่ขาดไม่ได้เป็นเจลาติน เจลาตินนี้เดี๋ยวก็อธิบายตรงนี้พร้อมกันชัดๆเลยว่า อันนี้เป็นเจลาตินแบบแผ่น 1 แผ่นเนี่ยคือ 2 กรัม ถ้าเราใช้แบบผงเราก็ชั่งมา 2 กรัมเนาะ วันนี้ในสูตรเราใช้ทั้งหมด 4 กรัม นั่นก็คือเป็น 2 แผ่น เสร็จแล้วก้อยก็เอาแผ่นเนี้ยมาแช่น้ำ น้ำเนี่ยเป็นน้ำเย็นนะคะ น้ำปกติอุณหภูมิห้องก็ได้แหละ แช่น้ำเสร็จปุ๊บผ่านไป 10 นาทีมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะเจลาตินเนี่ยมันจะช่วยให้มันเซ็ตตัว ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแบบผงทำไงคะ วันนี้เราใช้ทั้งหมด 4 กรัม แล้วก็ตักมา 4 กรัม ใส่ในถ้วยหรือว่าแก้ว แล้วก็เติมน้ำเนี่ยให้มันท่วมกับผงเจลาตินขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็วางไว้มาสัก 5 นาที 10 นาที แล้วมันก็จะฟูขึ้นมา แล้วจากนั้นเราก็เอานั้นแหละเอาไปละลายในไมโครเวฟซึ่งก็จะทำให้ดูเลยในขั้นตอนนี้นะคะ เรามีทั้งหมด 6 อย่างแล้วนะคะ ผลไม้ใช้เป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าขอให้ในปริมาณที่เท่ากันในสูตรเนี่ยที่ก้อยบอกไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มทำกันเลย อันนี้เราก็จะทุบให้มันละเอียด นี่แบบนี้จ้า เห็นกันไหมก็จะพยายามให้เห็นนะ โอเคนะคะมาเราก็จะทำแบบนี้เป็นคุกกี้ปกติสำเร็จเลย เราเดินไปเซเว่นแล้วก็หยิบคุกกี้มา บางสูตรเขาใช้เป็นโอรีโอเขาก็เอาครีมออก แล้วเขาก็เอามาบดๆแบบนี้ บางสูตรก็จะเป็นบิสกิต แต่ว่าสูตรนี้วันนี้นะคะ เราจะไม่ต้องใส่เนยไม่ต้องใช้เนยใด ๆ เราก็จะบดคุกกี้แบบเพียวๆเลย สูตรนี้มันจะได้ทั้งหมด 4 แก้วนะคะ 4-5 แก้วนี่แหละ เสร็จแล้วเราก็เติมลงไปเลย เอาไปขายได้เลยนะ ก็ไปคำนวณต้นทุนกันเอาเนาะกรีกโยเกิร์ตเท่าไหร่ ครีมชีสเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็เห็นไหมยี่ห้อนี้นะฟิลาเดลเฟียแล้วก็เป็นกรีกโยเกิร์ตยี่ห้อนี้ เราก็เติมใส่ลงไปค่ะ ปริมาณเนี่ยก็จะใส่ 2 ช้อน เพราะว่าชอบกินมากมันอร่อยมากๆ ไม่ต้องผสมเนยอะไรทั้งสิ้นนะ เพราะว่าวันนี้นะเราจะเน้นง่ายเร็วกินเลยทำเสร็จแล้วว่าเสิร์ฟได้เลยนะ ใครที่อยากจะขายก็ไปคำนวณต้นทุนกันเอาเนาะโอเคไหมเสร็จแล้วนะคะเนี่ยคือเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นฐานของชีสเค้กตัวนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้เราก็จะพักไว้ก่อน พอเราบดเรียบร้อยแล้ว เราก็เติมลงไปในถ้วยเส้นผ่าศูนย์กลาง 8-9 เซนนะคะ ต่อไปแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำในขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือ อันนี้คือเจลาตินแช่น้ำไว้เลยเป็นน้ำเย็นเนาะมาจากนั้นเราก็จะมาปอกแอปพริคอตก้อยก็จะปอกเปลือกออก แล้วก้อยก็จะเอาไปปั่น มันจะเป็นรสชาติหวานแล้วก็อมเปรี้ยวนิดนึงนิดหน่อยอร่อยมากๆใครที่จะมีผลไม้ชนิดอื่นๆนะคะ ก็แนะนำเลยอร่อยที่มันลองมาจากนี้นะคะ อันแรกสุดเลยที่อร่อยก็คือว่าเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็เป็นตัวนี้ จากนั้นก็เป็นมะม่วง แล้วก็กีวีก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะบลูเบอรี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ คือแล้วแต่คนชอบด้วยแหละ โอเคไหมวันนี้เดี๋ยวก็จะบีบมะนาวใส่ด้วยดีกว่า ให้มันเปรี้ยวๆนิดหนึ่งบ้านใครอากาศร้อนนะ พวกตัวครีมชีสแล้วก็กรีกโยเกิร์ตเนี่ยเอาไปแช่ตู้เย็นก่อน เดี๋ยวมันจะเสียเร็วนะ พวกเนี้ยเนื่องจากว่ามันเป็นครีมสดใช่ไหมมันเป็นชีส มันเป็นโยเกิร์ตเนาะ มันต้องอยู่ในอุณหภูมิเย็นตลอดเวลานะคะ เราก็จะได้เป็นผลไม้แล้วเป็นแอปริคอตทีนี้เราก็ปั่นเลยจ้า อาจจะเสียงดังหน่อยนะ เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือว่าเราเตรียมฐานแล้วทบทวนอีกทีนะคะ ฐานตรงนี้ก็คือว่าเป็นคุกกี้นะคะ เอามาบดบดบดไม่ต้องผสมอะไรทั้งสิ้นแล้วก็ใส่ลงไป จากนั้นก็มาเริ่มทำกันเลย เราก็จะใส่ลงไปเลย ส่วนผสมวันนี้มันมีทั้งหมดแค่ 6 อย่างก็อธิบายข้างต้นไปแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มทำกันเลยนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยก็จะเอาเจลาตินเนี่ยไปละลายในไมโครเวฟ ซึ่งตอนนี้เจลาตินของเราเนี่ยมันนิ่มแล้วเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะ เราเอาน้ำออกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำแบบนี้นะ เนี่ยพอเอาน้ำออกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ส่วนผสมดูข้างบนนะสูตรต่างๆนะคะ เราจะเติมนมเข้าไปปุ๊บนิดนึงประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ สูตรนี้นะเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับเทคนิคว่าเอ๊ะทำไมมันง่ายจังเลยเนี่ยมันไม่ได้มีสูตรตายตัวเหรอคะที่จริงมันก็มีสูตรตายตัว แต่ว่าเมื่อเราชินแล้วอ่ะเราทำขนมเหมือนเราทำอาหารเนี่ยเราสามารถที่จะกะสูตรปริมาณออกมาได้ เพราะฉะนั้นอยู่ในนี้มันจะมีนมนะนมสดนมจืดเรานี่แหละนมที่พร้อมดื่มนี่แหละนะ จากนั้นจะมีเจลาตินแผ่น 4 กรัม จากนั้นเราก็จะเข้าไมโครเวฟนะจ๊ะ 10 วินาที คือเอาง่ายเข้าไมโครเวฟจนมันละลายดีนะคะ เรียบร้อยแล้วนะพวกเราดูความมหัศจรรย์ของ เจลาตินนี่ตอนนี้นะมันจะกลายเป็นน้ำเป็นของเหลวแบบนี้ค่ะตะกี้เมื่อตอนที่ยังไม่ละลายมันจะมีแผ่นเจลาตินใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ไม่มีแผ่นเจลาตินแล้ว ก็จะมีเป็นนมนะนมก็ใส่ประมาณสัก20 กรัมเดี๋ยวยังไงสูตรทั้งหมดอยู่ข้างบนทำสูตรสำเร็จเสร็จสรรพตรงนั้นเลยไม่ต้องกะปริมาณอะไรทั้งสิ้นเนาะเสร็จแล้วอันนี้ใส่ไมโครเวฟทั้งหมดกี่วิก็ได้นะคะขอแค่ให้มันละลายกลายเป็นน้ำแบบนี้เสร็จแล้วก็มาเริ่มวิธีทำกันเลยอันดับแรกนะคะเดี๋ยวใส่ครีมชีสก่อนยี่ห้อฟิลาเดลเฟียนะคะเสร็จแล้วจ้าเราก็ใส่ลงไปเลยส่วนผสมวันนี้มีแค่6อย่างเท่านั้นน้ำตาลไอซิ่งฟิลาเดลเฟียนั่นก็คือเป็นครีมชีสกรีกโยเกิร์ตนะผลไม้วันนี้ก็ใช้เป็นแอปริคอตแล้วก็เป็นคุกกี้จากนั้นก็จะเป็นเจลาตินนะคะตะกี้ก็เพิ่มนมเข้าไปนิดหนึ่งกลายเป็น7อย่างนะวันนี้ใช้วัตถุดิบทั้งหมด7อย่างนะคะทำเสร็จปุ๊บเราจะมาดูกันว่าถ้าเราไม่ได้มีทั้งหมดเนี่ยเราเอาอะไรแทนได้ค่ะเราก็จะมาทำแบบนี้นะคะครีมชีสเนี่ยเย็นไปเลยไม่ต้องวางอุณหภูมิห้องใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็คนๆแบบนี้ให้มันเป็นครีมครีมนิดนึงประมาณสักครึ่งนาทีเสร็จแล้วปุ๊บสิ่งที่จะใส่นั่นก็คือเป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะใส่ไปเลย20 กรัมพอใส่ไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะคนแล้วจากนั้น ตัวครีมชีสเนี่ยมันจะติดในตะกร้อมือแบบนี้แล้วเคาะค่ะ เคาะออกแบบนี้เห็นไหมมันก็ร่วนออกแล้วใช่ไหมเราก็คนอีกรอบหนึ่งคนเร็วๆแรงๆเสร็จแล้วต่อไปที่จะต้องใส่นั่นก็คือว่าเป็นกรีกโยเกิร์ตใส่ไปเลยจ้าทั้งหมดเลยโอ้โหแบบว่า healthy มากๆเสร็จแล้วนะคะเราก็จะคน เร็วๆแรงๆแบบนี้ค่ะหอมมากๆนะคะก็จะได้ครีมเป็นครีมแบบนี้เลยจากนั้นเนี่ยใส่ลงไปเลยจ้า แบบนี้จ้าใส่ลงไปเลยนะคะแล้ววันนี้สุดพิเศษก็จะขอเติมมะนาวลงไปเลมอนลงไปนิดหนึ่งผิวเลมอนแบบนี้ใส่ลงไปจ้าใครไม่มีนะใส่เป็นมะนาวก็ได้1ซีกพอ1ช้อนชาอะ1ช้อนชาไปเลยนะคะคนจ้ะเร็วๆแรงๆค่ะ กินได้เลยนะคะไม่ต้องรอเซตตัวนะเสร็จแล้วโอเคเราก็จะได้ตัวนี้ทีนี้นะคะก็จะทำแบบนี้นะเนื่องจากว่าเราจะขาดอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะคือเจลาตินเดี๋ยวขอชิมแป๊บหนึ่ง perfect เห็นไหมนี่คือเจลาตินที่ละลายแล้วนะคะคนค่ะเร็วๆแรงๆนะคะเสร็จแล้วเซตตัวในตู้เย็นถ้าเรากินตอนนี้เลยมันจะเป็นลักษณะเหมือนเรากินโยเกิร์ตแต่พอเราเซตตัวในช่อง freeze เนี่ยก็จะให้เซตประมาณสัก10 นาทีนะอ่ะ10-20 นาทีในช่อง freeze มันก็เป็นเนื้อที่มันเซตตัวเวลาที่เราผ่าออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนชีสเค้กก็คือว่าพอเราหั่นออกมาเป็นชิ้นแน่นๆเลยจะไม่ได้เหลวแบบนี้ขอให้เซตตัวในตู้เย็นเนี่ยให้เซตในช่อง freeze เลยไม่ต้องรอนานนะ15 นาทีพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะมันง่ายเหลือเกินข้างล่างเป็นฐานเนี่ยเป็นคุกกี้นะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเติมผลไม้ไปก่อนแล้วเราจะทำแบบนี้นะคะ เอียงออกมาก่อนให้มันเห็นเป็น layer นะคะโดยการจับแก้วเนี่ยค่ะเอียงมาแบบนี้นะให้มันเห็นเป็นสีส้มด้วยเห็นเป็นคุกกี้ด้วยบิสกิตคุกกี้ข้างล่างไม่ต้องใส่เนยนะคะเสร็จแล้วก็เติมลงไปได้เลยแล้วเดี๋ยวจะบอกวิธีการเก็บรักษานะคะเนาะเดี๋ยวก็จะเติมลงไปทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ทั้งหมด4ถ้วย4แก้วนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางก็8เซนนี่แหละที่เราเห็นตรงแก้วตรงนี้นะคะเราก็ใช้ช้อนมหัศจรรย์ตาม้าลายนะคะเอามาจากประเทศไทยอยู่ที่นี่ไม่มีขายนะคะพอเสร็จแล้วเราก็เคาะๆนิดนึงเนี่ยโยกแบบนี้นะคะเขย่านิดนึงเขย่าแบบนี้ให้หน้ามันเรียบเซตตัวไปประมาณสัก15นาทีนะในช่อง freeze ก็สามารถที่จะเซตตัวแล้วก็ออกมากินได้แบบอร่อยอร่อยนะคะถ้าจะกินตอนนี้เนื้อก็จะเป็นประมาณโยเกิร์ตจากนั้นนะคะเราก็จะท็อปปิ้งเดี๋ยวก็จะบอกว่าให้ใส่อะไรมันจะถึงจะอร่อยนะอีกสูตรหนึ่งอีกเคล็ดลับนะคะใครไม่อยากใส่น้ำตาลให้ซื้อโยเกิร์ตที่เป็นโยเกิร์ตรสผลไม้นะคะที่มันมีน้ำตาลอยู่แล้วนะโอเคไหม หน้าตาสวยงามมาก เสร็จแล้วเราจะมาเก็บรักษากันนะเดี๋ยวก่อนที่จะเก็บรักษาเราจะมาท็อปปิ้ง ด้วยตัวนี้จ้ะคอนเฟกเติมลงไปค่ะอันนี้คือสามารถที่จะแค่นี้พอแล้วนะใครที่ไม่ได้ต้องการที่จะเติมท็อปปิ้งหรืออะไรอันนี้โอเคสมบูรณ์ perfect แล้วเนาะ wrap ไว้นะคะแล้วก็แช่เซตตัวในช่อง freeze 15 นาทีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตู้เย็นก็นานหน่อยนะคะ2ชั่วโมง3ชั่วโมงไปเลยแช่ข้ามคืนเก็บไว้ได้ในช่อง freeze เนี่ยแนะนำนะคะ 1-2 วันรีบกินให้หมดเวลาที่เราทำส่งลูกค้าหรือว่าจะขายนะคะก็พยายามให้ทำวันต่อวันโอเคไหมเนาะคืออันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วแต่ก็จะขอทำอะไรสักอย่างก็คือว่าจะเอาคอนเฟกเนี่ยจับออกมาแบบนี้นะคะแล้วก็ขยำแล้วก็โรยลงไปจะแนะนำให้โรยตอนที่เรา มันเซตตัวแล้วนะเอาออกมากินนะคะเสร็จแล้วนะสิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือว่าเราจะ wrap นะคะก่อนที่จะ wrap เนี่ยเดี๋ยวก็จะเติมอีกอันนึงที่มันที่ชอบมากๆนั่นก็คือเป็นตัวนี้แคนเบอรี่อบแห้งนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ไปแล้วสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมทำกันดูนะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย